สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปหาไอเทมวิเศษในเกมกันนะครับเพื่อสำหรับผู้เล่นมือใหม่ยังไม่ทราบนะครับว่าไอเทมวิเศษอ่ะหาได้จากไหนนะฮะเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้ไอเทมวิเศษเป็นอะไรนะครับไอเทมวิเศษมันจะมีอยู่ประมาณ สี่ อย่างนะครับก็คือ ยู เอฟ โอ นะครับมังกรหุ่นยนต์แล้วก็ดาบ Excalibur นะครับแต่มันจะสุ่ม drop นะครับว่าในแมตช์นั้นอ่ะมันจะได้เป็นอะไรบ้าง สอง อย่างนะครับโอเคครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันในคลิปเลยครับผมจัดไปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Sausage Man ราคาถูกตอนนี้ทาง Top Up Gamer ได้มีบริการเติมเกม Sausage Man แล้วนะครับใช้เพียงเลข ไอ ดี ในการเติมหลังจากนั้นนะครับรอเพียง ห้าถึงสิบ นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใช้บัตร Razer แท้ทุกใบนะครับไม่มีโดนแบนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับและทางร้าน Top Up Gamer นะครับได้มีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับเช่น อาร์ โอ วี Free Fire Hearthstone Pubg Mobile Legends of Runeterra LOL Wild Rift เพียงคุณแอดไลน์ไปที่ แอท Top Up Gamer นะครับอย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะครับไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะเติมถูกเติมเร็วเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Top Up Gamer ครับอย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะลงกันที่เรือนะครับเพราะว่าเรือเป็นจุด drop sniper ที่ดีที่สุดในเกมนะครับแล้วก็ของเยอะนะฮะเนี่ยการกระโดดลงเรือให้เรากระโดดดักหน้าเรือนะครับให้เราเล็งดักหน้าเรือไว้เพราะเรือมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับ มีคนนะ โอเคตายหนึ่ง โอเค มีอีกป่ะ มีอีกมีอีก เอาไปไหนแล้ววะ เอาไปไหนแล้ววะ เอาโดดไปแล้ว โอ้โหหนีเฉย โอ้โหวัยรุ่นเซ็ง อ๋ออะไรครับเนี่ยหนีเฉย โอเคปล่อยเขาไปนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในวงทีหลัง เดี๋ยวเราฟาร์มก่อนนะครับหาพวกยาพวกอะไรให้พร้อม นี่ครับคากับ เอ็ม สองสี่ เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าบนเรือมันจะมีที่ให้ drop sniper เยอะนะครับแต่ก็แลกมากับความเดือดนะเพราะคนก็ลงเรือเยอะเหมือนกัน โอเคเรือจอดแล้วนะครับ เมื่อกี้ไอ้หนุ่มคนนั้นมันหายไปทางไหนวะน่ะ อ่าผมเล่นปืนนี้ดีกว่า คอมเพน โอเคมีคนอยู่ข้างล่างนะครับ อ๋อนู่น โอเคตาย อ่าเดี๋ยวเราไป หารถกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้รถไปหาของพิเศษนะครับ โอเครถอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราลองฟาร์มตัวเขาก่อนเพราะตัวเขามีของอะไรให้เราบ้างไหม ไม่มีเลย very good โอเคตรงนั้นมีคนยิง flare กันนะครับเดี๋ยวเราไปหาดีกว่า ฝั่งนู้นนะครับ ข้ามทางไหนวะเนี่ยอ๋อสะพานอยู่นี่ โอ้โหยิงโคตรกากเลยกู โอ้โห ชุดแรกยิงไม่โดนเลยครับ first shot ขอโทษนะครับวันนี้ถ้าเกิดผมเล่นอ่องๆไปอ่ะเพราะว่า ผมเพิ่งไปฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า มาเมื่อวานนะครับอาจจะแบบมึนๆหน่อย เป็นเอฟเฟกต์ของวัคซีนนะครับผมเวียนหัว นิดหน่อยนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยสบายตัวนะครับตาจะลายๆหน่อยถ้าเกิดเล่นไม่ดีก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับผมจะพยายามเลี่ยงปะทะให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะว่าจุดประสงค์เราคือตามหาของวิเศษนะครับสำหรับแมตช์นี้นะครับ โอเคของวิเศษปรากฏแล้วนะครับอยู่ตรง
Marking target location.
ตรงนู้นโอเคเดี๋ยวเราไปเอากันเลยนะครับ เราไปหมูดีกว่าหมูซิ่งกว่าเยอะ ไปเลย อุ้ย งั้นแงน ของวิเศษอยู่ใกล้กันสองอันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าว่าเราจะได้อะไร อันแรกเป็นอะไรเอ่ย ยู เอฟ โอ นะครับ เอาอีกอันหนึ่งเป็นอะไรอีกอันหนึ่งเป็นหุ่นยนต์นะครับทุกคน เดี๋ยวเราเอาหุ่นยนต์ดีกว่าเนาะ ยู เอฟ โอ เราไม่เอาดีกว่า เอา โอเคหุ่นยนต์นะครับ เออ หุ่นยนต์สามารถกลับปุ๊บ แปลงเป็นรถได้นะครับแล้วก็ขับ ไปครับเราไปหาคนดีกว่านะครับ เมืองนี้มีคนไหมเนี่ย โอ้ยผมเวียนหัวมากเลยทุกคนตาลายแล้วเนี่ยจริงๆวันนี้ผมควรจะไปนอนนะแบบ ควรไปพักผ่อนนะ ไม่ควรมาทำคลิปอะแต่ว่าผมกลัวคุณผู้ชมไม่มีอะไรดูครับก็เลยมาทำคลิปให้นะครับถ้าเกิดว่าผมเล่นพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับคือวันนี้ผมฟ้องมากเลยนะบอกตรง เนี่ยนะผมทำเพื่อคุณผู้ชมขนาดนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เรือมีคนไหมนะ ไอ้เสื้อเหลืองคนนั้นมันหายไปไหนวะหรือว่ามันตายไปแล้ววะไอ้คนที่มันกระโดดหนีเราจากเรือโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่เล่นกันดีกว่านะครับเฮ้ย โอ้โห airdrop ตกกลางน้ำเลยว่ะ เราสามารถเอา ยู เอฟ โอ ขับไปเก็บได้นะ แต่เราจะไปหรือเปล่านี่แหละประเด็น ไปดีป่าวะทุกคน ไปแล้วกันนะ เฮ้ย ไม่ไปละยิงคนก่อน ไหนวะเขายิงตรงไหนเนี่ย บนนี้หรือเปล่า มา มาเรามีทอปพอมเมอร์แล้วเว้ย เอ้าไม่ออกมาแล้วเหรอ เฮ้ยเขาไม่ออกว่ะเขากลัวหุ่นยนต์เราว่ะ ไปก็ได้ครับโธ่ <laughs> เอามันยิงไม่โดนเลยวะ โอ้โหไม่ไหวแล้วโว้ย เออมันก็ยิงยากอยู่นะเนี่ยลูกกระสุนมันกระจายกระจายเวอร์อยู่นะลูกกระสุนหุ่นยนต์น่ะ ยังไม่หมดนะไว้คนน่ะมันยังมีอีกนะ โอเคเห็นคนละ โอเคเราไปดีกว่าครับ นี่ไงเสื้อเหลือง นี่ไงเสื้อเหลืองที่มันหนีเรา เฮ้ย ยิงยากจังวะ เออ แม่งเอ้ย ยิงยากชิบหาย อะไรวะเนี่ย ใกล้ๆอีกไม่โดน ไปครับ ไปกันต่อครับ ยิงโคตรยากเลยคุณผู้ชม airdrop เหรอ เอา airdrop ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนไป ไปครับ ถ้าเกิดเรากลายเป็นรถอ่ะ มันจะเร็วขึ้นนะครับ เวลาเคลื่อนที่นะครับ แต่ว่ามันมีเวลา cooldown ยี่สิบวินะครับ ถ้าเรากลายเป็นรถอ่ะ เขาสามารถยิงเราได้นะครับ จากช่องว่างของรถนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ข้างหน้ามีคนครับ รอสี่วิครับ เชี่ยโคตรโกงเลย เมื่อกี้ไปแถวนี้ไม่ใช่เหรอ ไปไหนแล้ววะ บูมกลายเป็นโกโก้คัน ลงมาก็จบแล้วไม่ได้เลย มันยิงยากอยู่นะลูกกระสุนมันกระจายเนี่ยมันก็ไม่ได้โกงขนาดนั้นนะเอาจริงๆกับคุณผู้ชมลุงนี้เอา ยู เอฟ โอ มาก็ดีกัปตันต้องตายพร้อมยานนะครับโอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมสำหรับการหาของพิเศษนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบายจุ๊กรู